สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บัคเสื้อผ้ามือสองมิ้นค่ะ
แอลค่ะ
ค่ะวันนี้เราจะมาดูรีวิวนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นกางเกงรวมแบรนด์ผู้ชายนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นงาน ยู เอส เอ ญี่ปุ่น ไอ ที นะคะ ลูกค้าจ๋าจำนวนตัว หนึ่งร้อย ตัวบวกลบนะคะ กระสอบนี้ราคา เจ็ดพัน บาทนะคะ ตกต้นทุนต่อตัวนะคะ เจ็ดสิบ บาทนะคะ
ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นงานรวมนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงานรวม
อ่ะ ใช่ค่ะเป็นงานรวม
นะคะมี
เน้นเป็นแบรนด์นะคะ ลูกค้าจ๋าเน้นเป็นสามแบรนด์แบรนด์ R R เป็นแบรนด์ Ralph Lauren Dockers Dickies นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าจะมีเป็นแบรนด์โซมันเขาบ้างเล็กๆน้อยๆลูกค้าจ๋าตัวนี้ต้องแจ้งนิดนึงนะคะลูกค้าจ๋าข้อดีของรวมแบรนด์คือได้ทั้งไซส์รวมนะคุณพี่ค่ะได้ทั้งแบรนด์รวมนะมีสามแบรนด์จุๆกันไปเลยคุณพี่จ๋าแล้วเนื้อผ้าที่เราเจอเยอะๆจะเป็นเนื้อผ้า
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
cotton ด้วยสองขาค่ะค่ะคุณพี่จ๋ากระบอกเล็กกระบอกใหญ่นะคะทรงตรงค้ามาหมดเลยอารวมแบรนด์รวมแบรนด์พ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่อยากได้เป็นงานเป็นแบรนด์ค่ะคุณพี่จ๋าแนะนำเป็นรหัสนี้เลยนะคุณพี่จ๋าผู้ใหญ่ได้วัยรุ่นดีนะคะราคาถือว่าประหยัดด้วยนะคะลูกค้าจ๋าราคา
ค่ะ ค่ะ
เจ็ดพัน บาทเท่านั้นคุณพี่จ๋าราคา เจ็ดพัน บาทเท่านั้นค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าต้นทุนต่อตัว เจ็ดสิบ บาทเท่านั้น ลูกค้าจ๋าได้ Dockers ค่ะ
ได้ค่ะ
ได้ Dickies ค่ะได้
ได้จ้า
Ralph Lauren ค่ะ
ได้จ้า
ได้แบรนด์เลยนะคะลูกค้าจ๋า
ได้สามแบรนด์เลย
ใช่ค่ะ
ได้สามแบรนด์
ใช่ค่ะ
จะมีเป็นแบรนด์ Dockers Dickies แล้วก็อะไรอีกนะคะ
Ralph Lauren ค่ะ
Ralph Lauren คุณพี่จ๋าแต่ว่าไม่ได้การันตีนะลูกอ่าว่าจะเป็นแบรนด์ Dickies กี่ตัว Dockers กี่ตัว
ใช่ค่ะ
นี่ลูกค้าจ๋าอาจจะมีเป็นแบรนด์โปโลค่ะคุณพี่จ๋าตัวนี้จะเป็นแบรนด์ของโปโลนะคะ
อ่าตัวเดียวกันค่ะ ใช่ค่ะ Polo Ralph Lauren ของเรานั่นเองนะคะอ่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยค่ะ หมวดนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าอยากได้งานแบรนด์แนะนำหมวดนี้เพิ่มเติมค่ะ ลูกค้าจ๋าไม่ต้องไปลุ้นนะคะ แต่ว่าต้องไปลุ้นเรื่องแบรนด์ว่าอ่าไม่ต้องไปลุ้นแบบว่ามีแบรนด์ไม่มีแบรนด์ แต่ว่าต้องลุ้นว่าแบรนด์ไหนจะได้เยอะหรือได้น้อยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มค่ะคุณพี่จ๋าสุดคุ้มนะสนใจก็ ซี เอฟ ได้เลยใส่รุ่นก็เอากระสอบใหม่ไปรุ่นเองก็ได้นะคุณพี่คะตัวนี้เป็นงานรวมนะไซส์ที่เจอนะคุณพี่ค่ะเราขอสตาร์ทตั้งแต่คนไซส์คนไทยทั่วๆไปเลยก็เราขอยี่สิบแปด
Dockers ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบเก้า สามสิบ
ใช่ค่ะ
สามเอ็ดสามสอง สามสามจนใหญ่สุดนะคุณพี่จ๋าอันนี้คืออาจจะสามแปด
ค่ะ
สี่สิบเลยนะแต่ว่าจะเป็นค้าสายไม่ได้การันตีว่าจะเป็นโซนงานญี่ปุ่นจะมาเยอะมาน้อยนะคุณพี่คะตัวนี้นะคะเราคาขามานะคะแต่ถ้าสนใจกระสอบนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ
ซี เอฟ ด่วนค่ะ
เสียบได้เลยค่ะ
ได้ตามรีวิวนี้เลยค่ะลูกค้าจ๋าเป็นเน้นแบรนด์เน้นยี่ห้อล้วนคุณพี่จ๋าเน้นแบรนด์เน้นยี่ห้อล้วนนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ บางตัวของเขามีบอกไซส์มานะคะ ลูกค้าจ๋าอ่ะสวัสดีลูกค้าด้วยนะคะ สวัสดีลูกค้าเพื่อนบ้านด้วยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่แบบว่า อ่า ฟังไทยไม่เข้าใจยังไงนะคะ สามารถ inbox หาแอดมินได้นะคะ
ใช่ค่ะ Hi คุณพี่ค่ะฮัลโหล อ่าสวัสดีค่ะคุณพี่จ๋าฮัลโหลฮัลโหลนะคุณพี่ค่ะอ่าสวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะคุณพี่จ๋าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย
ค่ะ
คุณพี่จ๋านะคะแอดมินได้ต้องการสินค้าหมวดอื่นๆนะคุณพี่คะหรือว่าอยากดูรายการที่เรายังไม่ได้ไลฟ์สดนะคะสามารถแจ้งเข้ามาได้แต่ตอนนี้ค่ะคุณพี่จ๋าเสียบรายการนี้ไปก่อนค่ะเป็นหมวดกางเกงแบรนด์ล้วนส่วนมากแบรนด์ที่เจอสามแบรนด์สามยี่ห้อค่ะคุณพี่จ๋ามี
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Dockers Dickies แล้วก็จะเป็นอะไรนะคะ
มีค่ะ Ralph Lauren ค่ะ
Ralph Lauren ค่ะคุณพี่จ๋าสามแบรนด์จูๆกันเลยแบรนด์ดีแบรนด์ดังแบรนด์บ้านเรารู้จักด้วยค่ะคุณพี่จ๋าแต่ว่าเนื้อผ้านะที่เจอเยอะๆนะประมาณ
ค่ะ
แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นเนื้อผ้า cotton
ค่ะ
ทรงขาค่ะคุณพี่จ๋าจะเป็นทรงขากระบอกตรง
อ่าลูกค้าถามมาว่าอันนี้หนึ่งแถมหนึ่งไหมครับ
ค่ะ ตัวนี้
อ่ะตัวนี้ไม่มีค่ะคุณพี่จ๋า
ไม่ใช่ค่ะลูกค้าค่ะใช่ค่ะ
ตัวนี้ไม่มีหนึ่ง ไม่ไม่ใช่หนึ่งแถมหนึ่งนะ
คุณรัชดาวัน
อ่าคุณพี่จ๋าตัวนี้จะไม่ใช่หนึ่งแถมหนึ่งค่ะเป็นราคาปกติหนึ่งแถมหนึ่งของเราจะมีสิบรายการนะคะคุณพี่จ๋าสิบรายการนะคะสามารถทักหาแอดมินหรือพนักงานขายโดยตรงได้คุณพี่จ๋าเดี๋ยวเราให้ดูรายการหนึ่งแถมหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราให้ดูรายการหนึ่งแถมหนึ่งคุณพี่อ่าสอบถามเข้ามา อ่ะป้ายใหญ่ๆเลยก็ได้แต่ว่าพี่กลัวไม่เห็นเลยถือถือออกมาเลยก็ได้ค่ะ อ่ะคุณพี่จ๋าโปรหนึ่งเอาเอาเอาออกมาเลยจากตรงนี้ได้ปะ
มันมันออกมาได้จ้ะ
เอามันเอาออกมาได้อ่ะสักครู่ค่ะคุณพี่ค่ะที่สอบถามเข้ามานะคุณพี่จ๋าปะโปรหนึ่งแถมหนึ่งเรียกร้องมาเราจัดให้คุณพี่จ๋าอ่าพอดีปะคะพอดีปะอ่าพอดีอันนี้หนึ่งแถมหนึ่งค่ะคุณพี่จ๋ารายการสิบรายการสามารถเลือกซื้อได้หนึ่งแถมหนึ่งจับคู่ได้เลยค่ะราคาที่แพงแถมในราคาที่ถูกคุณพี่จ๋าหรือว่าจะเป็นราคาเท่ากันแถมในราคาเท่ากันก็ได้คุณพี่ที่สอบถามเข้ามาจู่ๆค่ะคุณพี่จ๋าจับจองไว้ได้แต่อย่านานบางรายการหมดแล้วก็มีค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสนใจหมวดไหนเพิ่มเติม ทักสอบถามพนักงานขายโดยตรงได้ หรือจะ inbox หาแอดมินของเราก็ได้นะคะ ลูกค้าจ๋าอยากดูรีวิวไหนเพิ่มเติมแจ้งได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นสมาชิกอยู่แล้วคุ้มมากๆนะคะ ลูกค้าจ๋าบัคของเราคืนกำไรให้ไปเลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าจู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 สนใจ ซี เอฟ ด่วนคุณพี่จ๋าซี
ค่ะ
เอฟ ด่วนนะสามกระสอบเท่านั้นเพื่อจะได้ส่วนลด หนึ่งพัน บาทค่ะคุณพี่ขาได้เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคของเราด้วยเล่นอยู่แล้วขายอยู่แล้วลูกค้าจ๋าตุนได้ตุนเหมาได้เหมาคุณพี่จ๋าซื้อเยอะเรามีเป็นราคาที่ลดเยอะๆด้วยนะลูกค้าจ๋าอย่ารอช้า
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ซี เอฟ เลยคุณพี่ขา ซี เอฟ เลยนะคะราคา เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าชอบกระสอบนี้สามารถ ซี เอฟ ได้เลย รับเป็นกระสอบรีวิวได้นะคะ ลูกค้าจ๋าได้ตามรีวิวทุกตัวแน่นอนนะคะ หรือเป็นไส้รุ่นเองนะคะ อยากเปิดกระสอบเองนะคะ ลูกค้าจ๋าเรามีเป็นกระสอบใหม่ อ่าพร้อมจัดส่งนะคะ ลูกค้าจะซื้อเยอะมีราคาที่ลดเยอะซื้อตามกระสอบได้ส่วนลดด้วย หนึ่งพัน บาทนะคะ
ใช่ค่ะอ่ะ ลูกค้าจ๋าบางตัวเราไม่ได้ให้ดูแบรนด์แต่ก็ยังเป็นแบรนด์นะ
ค่ะ
เป็นแบรนด์ Dockers
Dockers ค่ะ
Dickies
มีค่ะ
แล้วก็เป็น Ralph Lauren
มาค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่าเมื่อกี้เหมือนหนูเจอแก๊ปติดติดมา
อ่า อ่ะมีบ้าง ก็เป็นแบรนด์เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
เอาง่ายๆคุณพี่จ๋าอาจจะเป็นแบรนด์เหมือนกันแต่ว่าเป็นแบรนด์ที่บ้านเรารู้จักนะคะคุณพี่จ๋าบ้านเรารู้จักเป็นโซนบ้านเราเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คุ้มๆยั่วๆค่ะ กระสอบนี้ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้าจะต้นทุนต่อตัว เจ็ดสิบ บาทนะคะ ลูกค้าจะถ้าเป็นงานแบรนด์แบบนี้แนะนำให้เอาไปซักไปรีดค่ะ ลูกค้าจะสามารถอัพทำราคาได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าจะเป็นแบบว่าทรงขาหรือโทนสี โทนสีก็จะเน้นเป็นโทนสีที่เรียบๆนะ
ค่ะ
คุณพี่ขาโทนสีอ่าคุณผู้ชาย
ใช่ค่ะ
ลายก็จะเน้นเป็นลายคล้ายๆกับลายมินิมอลเลยนะ
ใช่ค่ะ
อาจจะเป็นสีดำสีเทาสีน้ำตาลนะคุณ
มีค่ะมีค่ะมีค่ะ
อ่าหรือว่าจะเป็นโอ้กับฟัง กับบ่ฟังกันเนี่ยเนาะ กับบ้านในเวาอยู่กับมี
เอา
อ่ามีสีดำสีน้ำตาลสีเขียวนะคุณพี่คะ
อย่าจมอย่าจม
มีค้ามาเลย มีการมาด้วยกันแต่ล่าสุด
ไม่ได้มาด้วยกันจ้ะ
อย่าจมอย่าจม
อ่ะลูกค้าจะมีโทนสีที่สุภาพเลยใส่ได้ทั้งวัยทำงานวัยรุ่นนะคะ
ใช่ ค่ะ
ลูกค้าจ๋าหรือว่าเป็นแบบว่าใส่ลำลองอยู่บ้านใส่เที่ยวได้นะคะ อันนี้ Dickies ค่ะ
ใช่ ค่ะ อ่า จูจู
จุๆค่ะ
รัวรัว รัวรัวสวยๆกันไปเลยค่ะคุณพี่จ๋าจูจูรัวรัวนะคะ
สวยๆค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ หมวดนี้เป็นสินค้าค้าเกรด A นะคะ ลูกค้าจ๋าอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้าง ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขาดเปื้อนดำมีเจอค่ะ ลูกค้าจ๋าอาจจะต้องไปทำหักความสะอาดบ้างซ่อมแซมบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ
ใช่ค่ะอาจจะบ้าง
อาจเจอบ้างค่ะ
อ่ะแต่ว่าถ้าซักผลิตนะคุณพี่จ๋าถ้าซักผลิตนะจะได้เห็นรูปทรงที่ชัดเจน่
ค่ะ ใช ค่ะ
ถ้าจะใหม่จะเงานะคะคุณพี่จ๋า
ต้องไปซักไปรีดค่ะ
ใช่ค่ะต้องไปซักไปรีดนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าจุจุ
จุๆคุ้มๆยั่วๆเลยนะคะกระสอบนี้ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้าจ๋า เจ็ดพัน บาทเท่านั้น อยากได้แบรนด์นะคะ ลูกค้าจ๋าแนะนำหมวดนี้เพิ่มเติมได้เลย ได้แบรนด์ทุกตัวแน่นอนนะคะ
ใช่ ค่ะไปแล้วไปแล้วนะคะ
ค่ะ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวมีสรุปรายการให้นะคะ ลูกค้าจ๋าหมวดนี้นะคะ เป็นกางเกงรวมแบรนด์ผู้ชายนะคะ งานญี่ปุ่นงาน ยู เอส เอ ล็อต ไอ ที นะคะจำนวนตัวนะคะ หนึ่งร้อย ตัวบวกลบค่ะ กระสอบนี้ เจ็ดพัน บาทนะคะ ตกต้นทุนต่อตัวนะคะ เจ็ดสิบ บาทค่ะ
ค่ะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่สนใจนะคะสามารถติดต่อได้หลากหลายช่องทางมี ไลน์ มี Facebook มีหน้าเว็บไซต์มีโทรศัพท์มีหน้างานมี Youtube มี Instagram ไปในช่องทางค่ะลูกค้าจ๋าคือช่องทาง TikTok นะคะสำหรับหมวดนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ